สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ สร้างบ้านกับโฟพัฒนาในงานโฟพัฒนาโกลเด้นวีคโทร 029403789 งานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 17 วันที่ 27-30 มิถุนายนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
มาค้นพบตัวตนสู่ความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
กลับเข้ามาช่วงนี้ก็ติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจ
กลับ ครับ คุณเทพกิจรออยู่แล้วนะครับมีประเด็นเรื่องของโครงการบริหารจัดการน้ำนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ เห็นบอกว่ามีอันต้องเลื่อนไปอีกเหรอฮะ
ครับก็ทำไปทำมาเลื่อนไปเป็นรอบที่
ครับ
3 แล้วนะครับในการเสนอต่อที่ประชุมครม.ครับ
ค่ะ
ก็เป็นการเลื่อนรอบที่ 3สำหรับการประกาศผู้ชนะการประมูลโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาททั้ง 9 โมดูลนะครับตอนนี้มีการส่งสัญญาณจากทางรัฐบาลนะครับว่าอาจจะมีการนำเสนอต่อที่ประชุมครม.นะครับในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ครับ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีธงทองจันทรังสุนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาท ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการคัดเลือกบริษัทเอกชนที่ชนะการ ประมูลนะครับโครงการบริหารจัดการน้ำทั้ง 9 โมดูลที่ยังอยู่ในขั้นตอนของการยื่นซองด้านเทคนิคนะครับว่า ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีคณะทำงานทางเทคนิคที่อ่านการยื่นข้อเสนอต่างๆเพื่อเปรียบเทียบแล้วก็ตรวจสอบว่ามีความถูกต้องตาม TOR หรือไม่นะครับ แล้วก็มีการประชุมรอบสุดท้ายก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับวันที่ 7 มิถุนายนเวลา 4 โมงเย็นเพื่อให้มีความชัดเจนในเรื่องของคะแนนมากน้อยของแต่ละบริษัทให้มีความแม่นยำมากขึ้น สำหรับกำหนดวันที่จะมีการนำรายชื่อกลุ่มบริษัทเอกชนที่ได้รับการคัดเลือกในการเปิดซองเทคนิคและราคาเข้าสู่ที่ประชุมครม.นะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นการเลื่อนครั้งที่ 3 แล้วนะครับจากเดิมครั้งแรกนะครับนายธงทองให้สัมภาษณ์ว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันที่ 4 มิถุนายนหรือว่าเมื่อวานนี้นะครับแต่ต่อมาก็บอกว่าเลื่อนการเข้าสู่ที่ประชุมครม.อีกครั้งวันที่ 11 มิถุนายนนะครับแต่จากเอกสารด้านเทคนิคที่มีเข้ามาจำนวนมากก็ทำให้คณะกรรมการอ่านไม่ทันนะครับแล้วก็วันที่ 11 มิถุนายนก็ไม่มีการประชุมครม.ด้วยเพราะว่าเลื่อนขึ้นมา 1 วันในการประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ และล่าสุดก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.ในวันอังคารที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับขณะที่ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการนำคณะทำงานเข้าพบปปช.นะครับแจกแจงถึงแนวทางการทำงานด้วยนะครับหลังจากที่ปปช.ได้ เรียกนะครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้เข้าไปหารือนะครับถึงปัญหาต่างๆที่ก่อนหน้านี้มีการร้องเรียนเข้ามานะครับขณะที่รองนายกรัฐมนตรีปอประสบสุรสวดีในฐานะประธานกบอ.นะครับบอกว่าวันพรุ่งนี้ก็คงจะไม่ได้เข้าไป พบปปช.นะครับเพราะว่าติดงานศพของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในรัฐบาลชุดนี้นะครับ และขณะเดียวกันก็มีการพูดถึงการเลื่อน นำรายชื่อในการเสนอผู้ชนะการประมูลนะครับเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนที่วางไว้ไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรค ทั้งเรื่องของเอกสารทางด้านเทคนิคก็ยืนยันมั่นใจนะครับว่า กำหนดการเดิมก็น่าจะเป็นไปตามที่ก่อนหน้านี้มีการตั้งเป้าไว้ครับ ขณะที่โครงการรับจำนำข้าวนะครับตอนนี้ก็เป็นประเด็นร้อนนะครับที่หลายหน่วยงานพยายามที่จะสอบถามถึงตัวเลขโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขการขาดทุนก่อนหน้านี้ที่ Moody นะครับออกมาแจกแจงนะครับว่าโครงการนี้ส่งผลความเสียหายมากถึง 200,000 ล้านบาทนะครับวันนี้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการหารือเรื่องนี้ด้วยครับ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์เศรษฐกิจประจำสัปดาห์นะครับโดยวันนี้มีการหารือในประเด็นสำคัญก็คือโครงการรับจำนำข้าวหลังจากที่ Moody Investor Service ประกาศว่าจะทบทวนเครดิตของประเทศไทยจากผลเสียหายของโครงการรับจำนำข้าวนะครับ ซึ่งภายหลังเลิกการประชุมนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้ตามไปสอบถามเรื่องของการหารือโครงการนี้จากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลที่ตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับซึ่งนายนิวัฒน์ธำรงก็บอกว่าโครงการนี้นะครับจะไม่มีการขยายวงเงินในการดำเนินโครงการจากเดิมที่ประชุมครม.อนุมัติวงเงินไว้นะครับ 410,000 ล้านบาท บวกอีก 90,000 ล้านบาทนะครับที่เป็นวงเงินของธกส.รวมแล้ว 500,000 ล้านบาทซึ่งนะครับมั่นใจว่าจะดำเนินโครงการได้จนถึงสิ้นปีนี้ 31 ธันวาคมอย่างแน่นอนนะครับ และถ้าหากว่าระหว่างนี้เงินไม่พอนะครับก็จะใช้เงินของธกส.ที่ให้ยืมมาหมุนเวียนในโครงการนี้ไปก่อน ส่วนตัวเลขการขาดทุนของโครงการนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็กำลังจัดทำตัวเลขอยู่ซึ่งคุณนิวัฒน์ธำรงเนี่ยบอกว่ายังไม่เห็นตัวเลขที่แน่นอนเหมือนกันแต่เท่าที่ดูการขาดทุนไม่ได้สูงมากมายเหมือนที่เป็นข่าวนะครับและก็ไม่น่าจะเกิน 100,000 ล้านบาทน่าจะเป็นตัวเลขหลักหมื่นล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ บอกว่าภายใน 1-2 วันนี้นะครับรัฐมนตรีพาณิชย์บุญทรงเตริยพิรมจะเป็นคนชี้แจงเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวต่อสาธารณชนด้วยตัวเองนะครับ ส่วนหัวหน้าฝ่ายประสานงานและ เผยแพร่นโยบายรัฐบาลด้านเศรษฐกิจนะครับนายวิมรุ่งวัฒนจินดาก็บอกว่านายกมีความเป็นห่วงและก็กังวลเรื่องนี้มากนะครับก็เลยมีการประชุมเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือเกี่ยวกับตัวเลขการขาดทุนของโครงการนี้หลังจากที่ในช่วงผ่านมานะครับกระทรวงพาณิชย์ไม่เคยมีการรายงานตัวเลขข้าวในสต็อกที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็เลยทำให้รัฐบาล ไม่ทราบตัวเลขที่ชัดเจนนะครับทั้งจำนวนข้าวคงค้างในสต็อกจำนวนข้าวในสต็อกที่ระบายออกไปก่อนหน้านี้และก็จำนวนเงินที่ใช้ในโครงการที่ผ่านมานะครับที่ประชุมวันนี้ก็เลยสั่งการให้รัฐมนตรีพาณิชย์กลับไปสรุปตัวเลขทั้งหมดของโครงการทั้ง3ส่วนนะครับโดยเฉพาะตัวเลขการขาดทุนจากโครงการนี้นะครับและกลับมารายงานใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 6 มิถุนายนเพื่อสรุปผลตัวเลขที่แท้จริงและก็จะชี้แจงให้กับประชาชนรับทราบก่อนส่งข้อมูลให้มูดี้ต่อไปนะครับ ขณะที่นักวิชาการก็ออกมาแสดงความกังวลนะครับถ้าหากว่ามูดี้มีการปรับลดเครดิตของประเทศไทยจริงนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าหากว่าไป ประจวบเหมาะกับการที่สหรัฐถอนมาตรการ QE ด้วยนะครับก็อาจจะส่งผลทำให้ดอกเบี้ยในบ้านเราปรับตัวสูงขึ้นครับ ผู้อำนวยการวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ดร.สมชายจิตสุชนนะครับได้พูดถึงเหตุผลที่มูดี้นะครับออกมาแสดงความห่วงใยต่อโครงการนี้นะครับก็บอกว่าน่ารับฟังนะครับถ้าหากว่าการขาดทุนนี้นำไปสู่การปรับลดมุมมองเครดิตของไทยนะครับจากเดิมที่มีเสถียรภาพไปเป็นนะครับระดับที่เป็นลบก็อาจจะส่งผลต่อดอกเบี้ยในประเทศที่สูงขึ้นภาคเอกชนและรัฐบาลก็ต้องกู้เงินด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ดร.สมชายก็เคยประเมินการขาดทุนของโครงการนี้นะครับว่าจะอยู่ที่ 150,000 ถึง 170,000 ล้านบาทในฤดูการผลิตที่ผ่านมาและในปีนี้น่าจะขาดทุนประมาณ 200,000 ล้านบาทเนื่องจากเกษตรกรนำข้าวเข้าโครงการมากขึ้นตัวเลขของ TDRI นะครับก็ดูจะใกล้เคียงกับการประเมินของเจ้าหน้าที่ในกระทรวงคลังที่เปิดเผยผ่านสื่อมวลชนนะครับว่าจะขาดทุนประมาณ 210,000 ถึง 260,000 ล้านบาทต่อปีนะครับ ทางด้านอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ตีรณะพงษ์มคพัฒน์นะครับก็แสดงความคิดเห็นนะครับกรณีที่มูดี้ส่งสัญญาณว่าจะมีการปรับลด เรื่องของเครดิตของบ้านเรานะครับบอกว่าอันนี้เป็นการสอบทานบัญชีทางการคลังของรัฐบาลไทยนะครับว่ายังอยู่ในมาตรฐานที่รับได้หรือไม่เพราะปัจจุบันรัฐบาลมีรายจ่ายใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะครับโดยรายจ่ายหลายตัวอย่างเช่นโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาทโครงการลงทุนขนาดใหญ่ 2.2 ล้านล้านบาทไม่ได้ถูกนำมารวมในบัญชีงบประมาณของรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นมูดี้เองก็ต้องประเมินความเสี่ยงในเรื่องเหล่านี้ให้ดีนะครับตอนนี้มูดี้คงอยากได้ข้อมูลที่ชัดเจนครบถ้วนนะครับอาจารย์เตียนะก็บอกว่าทางรัฐบาลก็ควรที่จะให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับซึ่งมูดี้ก็คงนำข้อมูลเหล่านี้ไปวิเคราะห์ถึงฐานะของรัฐบาลไทยต่อไปด้วยนะครับ ขณะที่ฝั่งของธนาคารกสิกรไทยนะครับก็ออกมาส่งสัญญาณแล้วนะครับว่าในช่วงที่รอนะครับว่ามูดี้จะมีการปรับลดเครดิตของบ้านเราหรือเปล่าก็เลยทำให้บรรดาผู้ที่กู้เงินนะครับทั้งภาคเอกชนแล้วก็ในส่วนของหน่วยงานต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะชะลอการกู้เงินนะครับเพราะว่ากลัวว่าต้นทุนจะสูงมากขึ้นครับ รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยวศิน วณิชวรนันท์นะครับบอกว่าในขณะนี้ภาคเอกชนเริ่มชะลอการกู้เงินนะครับหลังจากที่สถานการณ์ในตลาดโลกแล้วก็ในประเทศมีความไม่ชัดเจนมากขึ้นหลังจากที่กรณีที่ประเทศไทยกำลังถูก Moody Investor Service นะครับมีการปรับอันดับความน่าเชื่อถือลงมานะครับโดยระบุบอกว่าการสร้างหนี้ของภาครัฐกำลังสร้างภาระให้กับประเทศไทยซึ่งหาก Moody ปรับลดเครดิตจริงนะครับก็จะทำให้ต้นทุนทางด้านการเงินปรับเพิ่มขึ้น แล้วก็กระทบกับแผนการออกหุ้นกู้หรือว่าออกไประดมทุนในต่างประเทศของภาครัฐและเอกชนนะครับประกอบกับว่าการคาดการณ์ของตลาดว่าตอนนี้นะครับธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการลดการใช้มาตรการ QE ลงนะครับหลังจากที่ราคาอสังหาริมทรัพย์เริ่มทรงตัวและการว่างงานก็เริ่มดีขึ้นซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือเงินทุนจะไหลออกนะครับส่งผลทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลง สภาพคล่องที่เคยเข้ามาในบ้านเราก็จะเริ่มหดหายไปนะครับเป็นความไม่แน่นอนของสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปจากต้นปีอย่างเห็นได้ชัดนะครับขณะที่เศรษฐกิจไทยก็ยังขยายตัวได้ดีอยู่ยังมีความต้องการสินเชื่อระดับสูงทั้งจากธุรกิจขนาดใหญ่แล้วก็ลูกค้ารายย่อยนะครับขณะที่ภาครัฐเองก็ยังต้องการสินเชื่อเพื่อใช้ในโครงการลงทุนทำให้ธนาคารเฉพาะกิจของภาครัฐยังต้องแข่งขันระดมทุนในตลาดเดียวกันกับธนาคารพาณิชย์นะครับปัจจัยเหล่านี้เองนะครับที่รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยท่านนี้เนี่ยบอกว่านะครับจะเป็นแรงกดดันให้อัตราดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ไม่สามารถจะปรับลดลงได้นะครับ ในการตอบสนองนโยบายของทางกนง.นะครับที่มีการปรับลดดอกเบี้ยนโยบายไปก่อนหน้านี้ครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
กรมสรรพากรแจงการจัดเก็บรายได้หลังภาษีเงินได้นิติบุคคลปรับลดลงล่าสุดรายได้ 8 เดือนแรกของปีงบประมาณสูงกว่าประมาณการเพียง 2.72% ผลจากภาษีเงินได้นิติบุคคลที่ต่ำกว่าประมาณการ 1.93 หมื่นล้านบาทขณะที่ภาษีมูลค่าเพิ่มจัดเก็บได้สูงสุดกว่าประมาณการเพียง 0.69% DTAC ประสานความร่วมมือรัฐบาลจัดโครงการ DTAC Free Wi-Fi มุ่งเสริมสร้างพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีสารสนเทศและนโยบายแท็บเล็ตเพื่อการศึกษาของรัฐบาลให้ประชาชนที่อยู่ห่างไกลสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตและข้อมูลข่าวสารได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น บริษัทอสังหาริมทรัพย์วันฟองสบู่โผล่คอนโดมิเนียมยอมรับขณะนี้มีสัญญา oversupply แต่ยังไม่รุนแรงเท่าปี 2540 มองลดดอกเบี้ยไม่ช่วยกระตุ้นกำลังซื้อเพราะแบงค์ไม่ลดตามแนะผู้บริโภคส่วนใหญ่ยังกังวลเศรษฐกิจรวมชะลอมากกว่าส่วนโครงการแนวราบยังมีความต้องการต่อเนื่อง UBM เอเชียประเทศไทยจำกัดผนึกกำลังภาครัฐและเอกชนจัดงานแสดงเทคโนโลยีพลังงานทดแทนระดับเอเชีย Renewable Energy Asia 2013 พร้อมผลักดันไทยเป็นศูนย์กลางด้านพลังงานทดแทนของอาเซียนคาดมีผู้เข้าชมงานไม่ต่ำกว่า 20,000 คน บริษัทโชว์ไร้ขีดจำกัด จับมือฟิวเจอร์เกมเมอร์จัดงาน Thailand Game Show Big Festival 2013 มหกรรมเกมที่จะทันสมัยและยิ่งใหญ่ที่สุด หวังยกระดับอุตสาหกรรมเกมของไทยต่อวงการเกมและไอทีระดับโลก จัดขึ้นระหว่างวันที่ 18-20 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน
และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาดสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ